สวัสดีนะครับน้องทุกคนก็คลิปนี้นะครับพี่ภูมิจะเอาข้อสอบเนี่ยจากทุกสนามสอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น GAT PAT TGAT อะไรก็แล้วแต่นะครับน้องก็เอามาเฉลยให้น้องดูนะครับแต่ไม่บอกนะครับว่ามาจากที่ไหนนะเพราะว่าถ้าเกิดรู้ก่อนเนี่ยบางคนก็อาจจะไปดูเฉลยก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองทำพร้อมๆกับพี่เนาะหรือว่าถ้าให้ดีเนี่ยแนะนำว่าน้อง pause คลิปนี้ก่อนนะครับแล้วก็ลองทำก่อนเลยเนาะว่าให้เวลาสัก3นาที4นาทีเนี่ยว่าเราทำได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดทำได้เนี่ยแล้วคำตอบถูกแปลว่าน้องเข้าใจในเรื่องของฟังก์ชันแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดน้องทำไม่ได้ก็ไม่ใช่ว่าน้องไม่เก่งหรืออะไรนะครับน้องเพียงแต่ว่าเฮ้ยดูพี่ภูมิเฉลยว่าจุดไหนเนี่ยที่เราไม่เข้าใจหรือว่าจุดไหนที่เราหลงลืมหรือลืมไปนะครับก็กลับไปทบทวนน้องก็จะเก่งขึ้นได้อย่างแน่นอนครับมา โจทย์ข้อนี้นะครับดูเห็นก็รู้เนาะว่าเป็นเรื่องอะไรครับตรีโกณแน่นอนใช่ไหม น้องบอกตรีโกณยังไงพี่ภูมิไม่เห็นมี sin cos tan เลยพี่แซวเล่นนะครับอันนี้ไม่ใช่ตรีโกณอันนี้คือฟังก์ชันถูกไหมครับเห็น g inverse เห็น f o g g o f เนี่ยรู้แน่นอนว่าเป็นฟังก์ชันของม.4 เทอม2ใช่ไหม ทีนี้นะครับเรามาดูโจทย์กันก่อนโจทย์บอกว่าให้ g inverse x เนี่ยมีค่าเท่ากับก้อนนี้นะบอกมาก็ให้ข้อมูลมาเฉย g o f เนี่ยก้อนเนี้ยนะครับเท่ากับอันนี้ มันทีนี้น้องตีความหมายตรงนี้ก่อนไอ้ก้อนเนี้ยน้องตีความหมายออกหรือเปล่าอันนี้คือคำถามที่1นะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟังทีนี้โจทย์ถามว่า f16 เท่ากับเท่าไหร่อ่ะมา เริ่มวิเคราะห์โจทย์ครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเข้ามาในห้องสอบพี่เห็นก่อนเลยเฮ้ยไอ้ g inverse เนี่ยยังไม่ยุ่งอย่าเพิ่งมายุ่งกับมันน้องเคลียร์ตัวนี้ก่อนดีกว่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย gof เนี่ย คำว่า gof ของอะไรก็แล้วแต่นะครับมันเรียกว่า composite function เพราะฉะนั้นนะครับหน้าตาของมันก็คือฟังก์ชันซ้อนฟังก์ชันเฉยๆไม่มีอะไร น้องบอกเอ๊ะมันคือยังไงวะลืมไปแล้วนะลองไปเปิดหนังสือดูนะมันก็คือ g ของเนี่ยไอ้ก้อนเนี้ย f x บวก1ใช่ป่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับเขียนอย่างนี้มันน่ารักกว่าเนาะน่าดูน่ากลัวน้อยลงนะครับเป็น gof อะไรเนี้ยดูน่ากลัวเหลือเกิน อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับพี่ยังไม่ทำอะไรเลยพี่แค่เปลี่ยนโจทย์เฉยๆเนาะ ทีนี้ น้องดูต่อมาครับโจทย์อยากรู้อะไรไฮไลท์ไว้ก่อนพี่ขอใช้สีทองวงไว้ก่อนสีเหลืองนะฮะปึ๊บ วงไม่ถูกปึ๊บปึ๊บปึ๊บโจทย์อยากรู้อันนี้เนาะ F16 เท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะครับหน้าที่ของพี่เนี่ยพี่ควรจะโฟกัสที่ฟังก์ชัน f ถูกไหมทีนี้โจทย์เนี่ยให้ g inverse x มาเนี่ยเฮ้ย มันไม่เห็นมีใครพูดถึง g inverse เลยเนาะเห็นไหมมันมีแต่ g ของอะไรก็ไม่รู้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราโฟกัสที่ฟังก์ชัน g อะครับ การที่เรา รู้ว่าโจทย์เขาให้อะไรมาคือให้ f 16เนี่ยที่เขาต้องการถาม กับโจทย์ที่ให้มาเนี่ยน้องเห็นไหมครับว่ามันไม่สัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นหน้าที่ของน้องเนี่ยน้องต้องพุ่งไปหาสิ่งที่โจทย์ถามครับโจทย์โฟกัสอะไรครับโจทย์โฟกัสฟังก์ชัน f หน้าที่ของน้องน้องต้องลุย f อะครับถามว่าฟังก์ชัน f จะเกิดขึ้นมาได้ยังไงล่ะน้องดูนะความหมายของก้อนนี้ถ้าเกิดพี่บอกว่าพี่เอาฟังก์ชัน g เนี่ยครอบเลยนะเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับเอาสีอะไรดีสีชมพูแล้วกันเนาะอ่ะพี่บอกว่าถ้าเกิดฟังก์ชัน g ครอบทั้งสองอันนี้เลย ครอบก้อนใหญ่นี้เลยนะ กับฟังก์ชัน g inverse ของอันนี้ อันนี้นะครับ คำถามว่าความหมายเดียวกันไหมความหมายเดียวกันถูกไหมครับเพราะว่าพี่เอาทั้งสองก้อนนี้ไอ้สีเหลืองมันเท่ากันนี่พี่ก็จับมันยัดเข้าในใส่ในฟังก์ชัน g inverse ทั้งคู่เลย ค่าก็ต้องเท่ากันถูกไหมครับทีนี้น้องดูตัวนี้นะ ปึ๊บเอาสีขาวแล้วกันอ่ะฟังก์ชันเนี่ยซ้อนฟังก์ชันใช่ป่ะปึ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ g inverse คู่ g inverse ถ้าเกิดน้องจำได้มันจะตัดกันไปจะเหลือแค่ไส้ในอันนี้พี่ไม่ได้มาทวนเนื้อหาทั้งหมดนะอันนี้คือขั้นตอนของการทำโจทย์นะครับใครที่ไม่ทันน้องต้องกลับไปทวนเนื้อหาด้วยนะเพราะอันนี้คือคลิปเฉลยโจทย์นะ เพราะฉะนั้นน้องจะได้ฟังก์ชัน f ของ x บวก1ครับ ออกมา ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็เท่ากับ g inverse ก้อนนี้ถูกไหมล่ะก็เราใส่ g inverse เข้าไปมันไม่ได้ตัดกับอะไรมันก็ยังต้องเหลืออยู่อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็คือลบ x หารด้วย x บวก1เนาะไม่เขียนตรงๆดีกว่า พี่จะค่อยๆไปนะครับไม่รีบนะ คลิปหนึ่งเนี่ยให้เวลาน้องเต็มที่เลยหนึ่งข้อแบบวิเคราะห์ค่อยๆไปเลย ทีนี้ถามว่าฟังก์ชัน f เกิดมาหรือยังครับฟังก์ชัน f เกิดแล้วถูกไหมครับอ่ะ ทีนี้ น้องดูนะ การที่น้องอยากรู้ว่า f16 เท่าไหร่ใช่ไหม คำถามของพี่คือว่าจะเกิด f16 ขึ้นมาเนี่ย น้องต้องยัด x ด้วยอะไรครับเปลี่ยนสีดีกว่าเอาสีที่มันอ่อนๆหน่อยงั้นจะมองยากนะครับเอาสีอะไรเด สนุกกับการเลือกสีเหลือเกินนะ น้องอยากได้ f16 ใช่ไหมพี่ถามว่าน้องต้องยัด x ด้วยอะไรครับ เนี่ยตรงนี้น้องยัด x ด้วยอะไร x ตรงนี้ยัดทุกตรงไหนเป็น x ต้องยัดด้วยค่าเดียวกันหมดนะเพราะมันคือฟังก์ชันใส่ด้วยซ้ายด้วยอะไรขวาก็ต้องใส่ด้วยค่านั้นเหมือนกัน คำถามจะเกิด f16 ต้องใส่ x ด้วยอะไรครับ15ถูกไหมครับ15เข้าไป15เข้าไป15เข้าไปแปลว่ามาและมาและมาและ f16 ที่เราต้องการเนี่ย จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ g inverse ของอะไร ลบ15ครับ หารด้วยครับ16ครับ ถูกไหม ทีนี้นะน้องก็ไปดูฟังก์ชัน inverse ใช่ไหมครับอ้าว หมูเลยทีนี้หมูเลยน้องดูนะครับหวานเจี๊ยบเลย ข้างในนะครับข้างใน ลบ15ส่วน16น้องก็แค่ใส่ตรงนี้ด้วยลบ15ส่วน16ถูกไหม เข้าไปตรงนี้ก็ต้องใส่ด้วยอะไรครับ ลบ15ส่วน16เข้าไปเหมือนกัน ก็ได้คำตอบแล้วไงถูกไหมครับอ่ะก็เท่ากับเท่าไหร่ครับหาเลขครับมา เท่ากับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ3ใช่ไหม หารด้วยปึ๊บอ่ะแป๊บนึงนะหารด้วยฟึบ1บวกด้วยลบ15ส่วน16นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 1ลบด้วย15ส่วน16ถูกไหมครับเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย3หารด้วยอะไร16ตัดกันก็คือ1ส่วน16 16พลิกขึ้นไปเนาะปึ๊บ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 เท่ากับ3คูณด้วย16เท่ากับ48นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ48ครับผมนะอันนี้ก็ตอบ48ธรรมดาเป็นข้อสอบเติมคำนะครับเพราะฉะนั้นถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากถามว่าเริ่มจากตรงไหนพี่ถึงรู้ก็เริ่มจากสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมครับเพราะว่าสิ่งที่โจทย์ถามเขาถาม f16 พี่ก็ต้องโฟกัสที่ฟังก์ชัน f แล้วถามว่าฟังก์ชัน f จะเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันอยู่ในไส้ในถูกไหมครับน้องก็ต้องปลดตัวนอกออกถามว่าปลดยังไงล่ะก็ take g inverse เข้าไป g inverse ชน g inverse ก็เกิดฟังก์ชัน f ออกมาข้างขวามือก็เป็น g inverse ทำไมต้องทำเป็น g inverse เพราะว่าเขาให้ g inverse มาน้องเห็นไหมครับสิ่งที่โจทย์ให้มากับสิ่งที่พี่ใช้พี่ก็ไปด้วย basic ไม่ได้มีอะไรที่มันยากเกินไปเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับใครที่สงสัยหรือตามไม่ทันนะครับหรือว่ามีคำถามว่าหนูควรจะไปทวนตรงไหนไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับหรือว่าจะไปถามผ่านเพจก็ได้นะครับได้หมดเลยทุกช่องทางนะครับถ้าเกิดพี่เห็นจะตอบน้องด้วยตัวเองเลยนะโอเคครับงั้นคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน